เรียกฉันว่าไอ้แก่
ไอ้แก ไอ้เหี้ยยัดไปยังไงแม่งหนีจากชมพูทวีปมาแน่เลยตัวละครไอ้เกอร์อะ
ไอ้ไปไก่เนี่ย
เออ ไอ้นี้เราจะกินไก่นะเนี่ยเยอะด้วย เฮ้ยเห็นตัวละครผมไหมตัวละครผมยักหน้า ไอ้เหี้ย
ถูกอาซาเซลไล่ล่าผมจะวิ่งเร็วขึ้น
อ่ะ
25% ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยว่ะ
เอาวะ เราจะโดนผี
<chuckles> ผมรู้สึกว่าไม่ใช่
เออโดนแป๊บเดียวผมตาย
เราจะโดนผีญี่ปุ่นตอกหรือว่าเราจะตอกผีญี่ปุ่นกันไปดูกัน
แบบเนี้ยยากที่สุดแล้วครับ
แบบเรียวกังด้วยนะ โรงแรมญี่ปุ่นอ่ะ
โอ้ยไอ้แมงมุมอ่ะนะ
แมงมุมยากมาก
ใช่เหรอ
ก็เห็นใจร้าวเล่นอยู่อ่ะ
กระจอกแมงมุมอะกระจอกบอกไปเลย โคตรกากกันแบบเนี้ย
โอ้ยมาดูไอ้คนที่น่าพูดว่ากระจอกอ่ะดู
Kinugawa, Japan.
คิโนงาวะ
ตอนจบเกมกัน
Using rituals remembered from her time with satanic cult The Watchers,
日本語で サラマヤマシ タア ンコネンモンスターアサセオ
Zara
มึงดูอะไรเนี่ยไอ้
อ่า
Yamashita has been attempting to summon the
เหี้ยเขาเข้า มาในเกม
กำลังอ่านอยู่ไงいらっしゃいませ日本語เรียวกังเดสกาこんにちは
จะปิดเสียงไมค์ป่ะเนี่ย
โอไฮโอ
ต้องทำ ต้องเตรียมของไว้เพราะว่า
ไอ้พี่ได้ผงฟักฟองเอาไว้ทำอะไร
เดี๋ยวนี้
ไอ้เนี่ยแบบผ้านุ่มอ่ะแบบผ้านุ่มอ่ะ
เอาล่ะทุกอย่างพร้อมแล้ว พ่อกับแม่พยายามทุกทางเพื่อขัดขวางฉัน ฉันไม่ยอมให้พวกเขาทำแบบนั้นแน่อาซาเซลกำลังมาฉันรู้สึกได้ ก็จริงอยู่ที่คนก่อนๆหน้าแต่ฉันจะทำพิธีไม่สำเร็จแต่ครั้งนี้ฉันแปลขั้นตอนทุกอย่างจากตำราโบราณด้วยตัวเองแต่ฉัน
เอายาไว้ไหนเนี่ย
แน่ใจว่ามันไม่แม่นยำ
ทิ้งไว้นี้นะ
ตรงบ่อน้ำครับเนี่ยบ่อน้ำเขียวเนี่ย
บ่อน้ำเขียวไหน
ไม่อ่านแล้ว
เห็นไหมพี่มาพี่อยู่ไหนพี่ตัวไหนวะนี่ปะ
เนี่ย
เฮ้ยมันมีน้ำยาล้างจานด้วยเหรอตอนเนี้ย เอาไปทำอะไรวะ
เนี่ยบ่อน้ำเขียว
บ่อน้ำเขียวนี่เหรอ
ใช่ใช่วางไว้ตรงนี้แหละ
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ไหนวะบอกน้ำเขียวเฮียหาทางออกไม่เจอสตรีม
เออบอลน้ำเขียวนะ เยอะอยากกินน้ำแดงอ่ะ
<chuckles>
ไม่อยากกินน้ำเขียวเลยอยากกินน้ำแดงอ่ะ
<chuckles>
เป็นชาไอ้เหี้ยมึงตอนนี้ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยชาอูหลงพ่อมึงไอ้เหี้ยใส่ขวดน้ำยาล้างจานไอ้สัตว์
อะไรมึง
ไหนทางออกอยู่ไหนวะทางออกเอานี่ไง
อ๋อเนี่ยลงไปได้ไหมโอ้ลงไม่ได้มาเสียดายว่ะไอ้เหี้ยเราจับผีมาอาบน้ำเหรอ
น้ำมันเน่า
ไอ้ขวดเนี้ยไว้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ นั่นไงน้ำเขียวไอ้โอ๊ตอะแดกไปเลย <laughs> แดกไปเถอะ
ออนเซ็นเหรอร้านนี้ลองไปแช่
ใช่ใช่ใช่ออนเซ็น
ชาเขียว
ออนเซ็น ออนเซ็นโฮเซนโตเลี้ยวกังเดสกา
หยุดพูดได้ยังมึง
<chuckles>
หยุดเลยเลย
โอมานิวาโอ๊ตลักแอนโตโน
มึงผาอย่างนี้
<laughs> เฮ้ยห้องมันแคบยังวะ
เด็ด
เชีย
อุ้ย
ใช่ห้องแคบเลยเล่นยากหน่อย
ไอ้บาสไม่รู้บาส
เฮ้ยมันมีอุ้ยมันมีประตูแอบด้วยยิดเค
หันหลังมา ไอ้บาสมาดูนี่
อะไรอะไรแป๊บนึง
อ๋อใช่ใช่อันนี้แอบแมงมุมได้นะ
เฮ้ยมันคานไม่ได้เหรอคานยังไงอะไอ้โน้ตไม่น่าเลยว่ะนั่งสารที่ไหน
นี่แหละ
อันเนี้ยคือต้องหาไข่แมงมุมที่ลูกมันตรงกับศาลเจ้า
อ๋อแล้วมาต้มเหรอ
ใช่แล้วก็เอามาเผา
แดกคนเดียวนะไอ้สัตว์
เผาดิต้มไม่ได้ดิ <chuckles>
มันได้มีตู้หลายอันอยู่นะ
เฮ้ยแล้วต้องไปตรงไหนได้มั่งอ่ะ ประตูเอาเปิดได้เปิดได้
เดี๋ยวเตรียมของก่อนเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปถ้ำ
โอเคไหนไหนไหนพามันหน่อยไหมพี่อยากดู
ตำรวจเลย พักไว้ใจตรงไหนมีตู้บ้าง
อยู่ไหนอะ
ได้ได้
เจอไปแอบ
เดี๋ยวนะได้ได้
พี่ต้องการรีวิวด้วยตาตัวเอง
เออไอ้ตู้ไอ้เกอร์ไอ้ตู้เนี้ยมันแอบได้
เฮ้ยเกะกะดิ
ก็อยู่ไหนวะ
จริงๆใช่ไหม
ได้ได้แอบได้จริงครับ
โอเค
อ๋อนี่เหรอตรงนี้เหรอ
เพราะแมงมุมมันยาก
ทางไปด้านนอกเรือกลางป่ะ
ใช่ครับ โอ้โหอยากให้เตรียมของก่อนนะเพราะว่ามันยากมากเลยอะ
ใช่เหรอไหนวะ
ใช่มันยากสุดๆเลยอะ
มึงหายาดิ
ไม่พี่อ๋อนี่ทางเข้าถ้ำอยู่นี่เหรอ
เออทางเข้าถ้ำไปทางนั้นนะพี่
มันมีซ้ายกับขวาฝั่งไหน
ไปทางขวาดิ
เดี๋ยวเรื่องกูไปซ้ายอีเหี้ย
ขวาร้ายซ้ายดีเ
เอ
นี่แหละ
พราะ
อซ้ายดิ
กูเดินอยู่
มันก็เป็นทางเดียวกัน
เฮ้ย
ในบ้านคนเดียวอ่ะตอนเนี้ยกูหลงทางไอ้สัตว์เขาวงกต
เฮ้ย โอ้
<chuckles>
ก็ทางเดียวกันนี่หว่าไอ้เหี้ย
เฮ้ยโอ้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  โอ้น่ารักดีนะเนี่ย
เฮ้ยถูกมันตีเขาตีแล้วเหลือแอบ
โอ้
เอ้าไอ้เหี้ย
เลย
ยเชี่ยเจ๊กูขอโทษกูไม่น่าเลยกูไม่น่าให้กินลีโอขวดเลย
อาบาส
<laughs>
อุ้ย
แอบเลย
ลีโอ เออมันลากไปไหนวะน่ะ
โอ้ย
แล้วฉันจะไม่มีวันออกไป
บาสมึงทิ้งยาให้เขาทำไมไอ้เหี้ย
ไอ้กูเห็นเขาอ้วกไอ้กูสงสารเขาอะ
<laughs>
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยเริ่มเลยเนี่ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้แมงมุม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยัดแม่ปีเตอร์พักเกอร์
ต้องรีบไปว่า
เริ่มเลยนะไอ้ยามันไม่เก็บเสร็จ
ท้าย ท้ายเกมจะเยอะมาก
พี่ต้องวางไข่ให้ตรงตามสัญลักษณ์ก่อน
ใช่ครับผม
แล้วสัญลักษณ์ที่พี่ถือนี่ดูไงวะ
อย่างนั้นไงนี่เจอกุญแจว่ะ
มึงอยากเสือกสักเรื่องได้ไหม ตีหน้า
เจอ
อ๋อ
แม่ง
กุญแจว่ะ
เอารู้แล้วรู้แล้วพี่เอาไข่ไปล้างก่อนแล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์ใช่ครับ
อ๋อต้องไปล้างก่อนเหรอ โอเคโอเค
เจอกุญแจเจอกุญแจ
ไหนล้าง
แล้วเอาน้ำสะอาดมาแก้น้ำเขียวด้วย
ไหนนะอ๋อนี่ไงกดล้างปกติเลย
เฮ้ยกุญแจ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่มันล้างไม่ได้เก้อมันบอกว่าน้ำไม่สะอาด
หมายเลขสอง
นี่ไงมันต้องเอาน้ำ
เจอกุญแจหมายเลขสอง
นี่มาเท
อ๋อเอาเทเลยเทเลย
เฮ้ย
โอ้โหเทอย่างนานอ่ะ
มาแล้วว่ะ
โอ้มันนานจริง
มาแล้ว
อ๋อถ้าเป็นน้ำเขียวนี่คือไม่ได้ต้องเป็นน้ำขาวใช่ไหม
ใช่ครับ <chuckles> น้ำขาว
น้ำคำอย่างเงี้ย เออ อ๋อพี่เป็นโอ้พี่เป็นรูปนาฬิกาไอนาฬิกาทราย
ล้างเสร็จเขียวเลย
นาฬิกาทรายยังไงวะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยดิใครเจอ
แต่ต้นเก
บอกหน่อย
มพยายามหาไข่คนละฟองแล้วก็เผาพร้อมกัน
ไปชั้นสองขึ้นได้ว่ะชั้นสองขึ้นได้ SK ชั้นสองขึ้นได้อีสัส โอ้ใครมาจุดเทียนกลางสายฝนตรงนี้วะเนี่ย
แล้วมันจะล้างน้ำ
จุดเทียน
ถ้ามันกูหลง
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยข้างบนชั้น5มีเมดคิดว่ะ
ล้างเรื่อยๆจนหมดนะ
กุญแจ
ใช่
เฮ้ยในตู้แอบได้เฮียเฮ้ยเจอกุญแจ
เป็นเจ้าของ รถ หัวร้านใครวะ
กุญแจห้องหมายเลข5
โอ้โหไม่รู้เลขห้องเลยว่ะภาษาญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ย
โอ้ยพี่เก่งพี่เก่งพี่เก่งคนนี้จิวะเลกาโตกะ จิงคุมันวะ
อะไรวะ
นี่เลยพี่
ชิงโกซึเดสโก
อะไรวะ
yes
อีหยังวะ
อ๋อ รู้จักแต่ไอคิมุจิไตเดสกา
โน้ตเจอกุญแจนี่
เจอหน้ามึงอะ
แป๊บนึง
หน้ามึงอะ
เอาน้ำก่อน
นี่
<laughs>
โอ
เก็บดิ้
ยจุดเทียนเวียนวนเรามาลำมงลำเอ้ยลำเวียน
แอบ
ได้ไข่แล้วได้ไข่
ห้องหมายเลข3อยู่ไหนวะห้องหมายเลข3
ได้ไข่ได้ไข่ทำไงเนี่ย
น้ำก็
อันนี้ห้องหัวกะโหลกห้องหัวกะโหลก เฮ้ยไข่มีกี่ฟองทั้งหมดเนี่ย
10 ฟอง
ต้องมาล้างก่อนใช่ไหม
10 ฟอง ไอ้เชี่ยเอ้ยต้องกินอร่อยทั้งหมู่บ้านแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
หาให้ครบ อืม <chuckles>
เจอแล้วสอง
เฮ้ยแล้วที่เป็นนาฬิกาทรายกูอยู่ไหนวะ
หาแท่นพิธีกรรมที่เป็นรูปเดียวกันใช่ใช่
ใช่พี่หาอยู่เนี่ย ไปเจอรูปอะไรกันบ้างแล้วอ่ะบอกหน่อยดิ
เฮ้ยใครนั่งขี้อยู่วะ
กูไงไอ้เหี้ย
โน้ต ฮะ
กู
มึงเหรอ
เออใช่
นี่นั่งขี้อยู่ตรงเนี้ยใครเนี่ย
ใช่ใช่เสือกเรื่องกูโตแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โตเหี้ยอะไรนั่งขี้อยู่คนเดียวมืด
อ้าวไอ้เหี้ยลมอากาศมันดีไง บรรยากาศมันดี
ๆไม่ใช่แล้วไม่ใช่มึงแล้วไอ้เหี้ย โน้ตแน่เลยไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่กูนั่นน่ะเมียเถียงกูดี
หัวขาวนี่มึงเหรอ
เออตบเกมแตกได้บอกไว้หัวขาวเงี้ย
ตบไปถึงก่อนนี่
แน่นอนต้องใช้
เฮ้ย
มีแต่ห้องซ้ำๆว่ะตรงนี้ ต้องไปห้องที่ไม่เคยได้เปิดที นี่ไงอ๋อนี่ห้องรูปดาวห้องนี้
พระเอกมาแล้ว
โน้ตนั่งขี้อะไรอยู่คนเดียวโน้ต
เฮ้ยใครมีไข่สัญลักษณ์อะไรกันบ้างอะ
มันมีไข่สัญลักษณ์ดาบกับสัญลักษณ์ดาว
อะไร
เฮ้ยไหนดาบอยู่ไหนอะกับดาว
ผมวางไว้ที่ร้านไข่อะครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปเก็บตรงนั้นนะ
มึงไม่ตั้งไว้วะ
ห้อง
ตั้งทำไอ้เหี้ยอะไรน้องเกอร์บอกว่ามึงไอ้เหี้ยเอ้ยตีหน้า
ห้องเก็บของ
มีคนมาอยู่หน้าบ้านพอดีถืออากาศไปเอาน้ำมาออก
ทีอะ
เนี่ยห้องกุญแจหมายเลข3อยู่ตรงนี้
ประกอบด้วย ไม่เสียสนุก
มีกุญแจหมายเลขสองอยู่อะ หมายเลขสองอยู่ไหน
ห้องหมายเลข 3 พี่
มา เลสเดสกา
มีห้องหมายเลข 3
เนี่ย
โอ้ยเหี้ยเงียบอยู่
โนเดสกา
อะไรโน้ตกา อะไรโน้ตกา
มา อยู่ไหมตัวไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยอะไร
ห้องเก็บของ
อะไรโน้ตขา
เอ๊ะ
ห้องเก็บของ
<laughs> เสียงส้นตีนจุ๊บไป
เหรอ เลี้ยงหลงแล้วเหรอ
<chuckles>
ห้องเก็บของใครมีกุญแจห้องเก็บของมั่ง
ไม่มีเว้ย ไม่เล่นเลย
มีแต่หมายเลขสอง
กูถามคนมีเว้ยเว้ยเนี่ย
เก็บน้ำไปก็ได้ เก็บน้ำเก็บยาไปหน่อยเก็บน้ำเก็บยาไป
ผมมีหมายเลขสอง
เก็บน้ำเก็บยาไปมั่งดิ
ไม่เก็บเว้ยแอบอย่างเดียว
โอ้โห
โอ้ยใครผลักวะ เริ่มแล้วไอ้
นี่ไงไข่
เจอพี่ขอโทษพี่อยากกินไข่ต้ม
เฮีย เอาดีๆโห
เรียบร้อย
เกอร์พี่ขอโทษพี่หิวอะช่วงนี้พี่หิว
มีไข่อยู่สองฟองนะอยู่ตรงแท่นพิธีไอตรงน้ำอ่ะ
เหี้ยหน้ากูเลย
โอ้ยเสียงมันใกล้กูจังวะ
ไม่รู้ว่ากูไปแล้วเหี้ยกูอุ้ยแม่งยาบานเลย
เฮ้ยกูหลง
อะไรฉันลง
บอกเลยว่าโดเนสเตกะ
ฉันลงอะ
เนี่ยไข่พี่บาสเห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
หน้าตามันนี่
เออชิบหายมันวิ่งมากูเลี้ยวไอ้
หน้าตามันโอ๊ตเลยอะ
บาสพาหัวเลยใครเนี่ยหัวโล้นเนี่ย กูพามาเลยไอ้เหี้ย
โนกะอิ กิมัน
เอาโดนเลยไอ้เหี้ย
ใครโดนนะ
โอเคใครไม่ใครโดนแต่ว่ากูรอดแล้วโอเคออกได้
<laughs> ใช่โน้ตใช่ใช่
ใครโดนแล้วเมื่อกี้
น้องเกอร์ไงจากใครแล้วให้โน้ตรอด ไปหาใครที่เหลือดิ
ไม่เหี้ยกูสู้
โห
เดี๋ยวชุบเกอร์เอง
อ่ะเหี้ยรอดอยู่แล้วสู้เลย
ไปหาใครไปหาใครไปหาใคร
อันนี้คือ อันนี้คือผมต้องหาทางออกเองด้วยมันผมติดอยู่ในถ้ำแมงมุมอ่ะ
เอาก็ต้องคานออกมาข้างนอกเนี่ย
ใช่ใช่คานออกรูอ่ะ
รอชุบรอชุบรอชุบ
อยู่ชั้นถ้าออกรูชั้นไหนบอกแล้วนะ
เจอแล้ว เออออกรูมาชั้นสองชั้นสอง
เฮ้ยเจอแล้ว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 เดี๋ยวพี่ชุบเองชุบเอง
เฮ้ยเนี่ย อ๋อ
เฮ้ยหลบสิโอ้ยจะแย่งกันชุบ
มัน
ไม้กูสิโอ้ไอ้เหี้ย
ทำไมเล่า ไอ้เหี้ยนั่นมันนั่งอสามคนเหี้ยเลยตูดเกื้อมันหอมขนาดนั้นเลยเวนไอ้เหี้ย
คุณพร้อมไง
ไม่ตัวตึงอย่าตายไอ้เหี้ย
เอ หาเผาไข่เลยครับ
พี่มีกุญแจไอ้ชั้นสามไอ้ห้องสามอยู่อะห้องสามอยู่ไหนวะ
เปิดไปแล้วใช่ไหม
ปวดอาชีวะเดสโดเด
เปิด
ยัง
สกา
หมดแล้วนี่
ไม่เปิดยังไม่เปิดทีพี่หาอยู่
อันนี้ห้องเปิดแล้วนี่ห้องอันนี้ก็ห้องสามเปิดไปแล้ว
อะไรแดงๆด้านหน้าวะ ออกไปเลยเฮ้ยแมงมุมถือไข่ได้ด้วยเหรอ
อ๋อมันขโมยไข่ได้ใช่มันขโมยไข่ไปซ่อนได้ครับ
โอ้ย
ไม่ไอ้ที่มันถือมันยังเขียวขจีเลยอะ
ต้องจริง
อ๋ออ๋อนั่นแหละได้ได้ได้
โอ้ย
เก็บมาใช้เก็บมาใช้เลย
ไอ้เฮียยัดแม่แมงมุมเฮีย
ที่ใส่รูปดาบอยู่ข้างในนั่น
มันคนละรูปดาบมันมีอันนั้นไม้กางเขน
เอาเหรอ
เออมีรูปดาบไม้กางเขนอยู่
เนี่ยรูปดาบไม้กางเขนตรงไหนวะไอ้เหี้ย
กางเขนอันที่อยู่ด้านบนน่ะห้องชั้นบนน่ะเป็นกางเขน กูล้างเอง เฮ้ยใครได้เทน้ำหน่อยดิเดี๋ยวล้างไข่ให้
ได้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 
ไอ้เฮียไข่แม่งสังคังเยอะชิบหาย
ล้างไข่
เฮียไข่แมงมุมมีสังคังด้วย แต่แปลกนะไอ้เฮียแม่งเหมือนโอคารุนเลยมีลูกเดียวเองไข่พวกเนี้ย
ล้างให้หน่อยมีงาน
เดี๋ยวกูล้างให้เดี๋ยวกูล้างให้ไม่ต้องห่วงกูล้างให้
ล้างไข่
โกนไหม <laughs> ก็เฮียนะสัตว์
ผมให้ด้วย
ไอโอ๊ตโรคจิตว่าไอ้เฮียดูดิไอโอ๊ตเผยตัวตนแล้วทุกคน
เออ ล้างให้หน่อย
ทำอยู่ไอ้เหี้ยอย่าเล่นดิ
ไม่ล้างเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยแมงมุมมาไอ้มันจะมาขโมยไข่ไอ้เฮีย
ไม่ล้างเลย
ล้างมาแล้วล้างแล้วเว้ย
ล้างแล้วล้างแล้วไอ้ควาย โอ้ยหวาย้ตาถั่วตาถั่วเออเออ้
โอ ไม่ดูเลยเนี่ยโอ้โอ
มั่วจริงนี่นี่ล้างตรงไหนวะไอ้สัตว์นี่กูต้องมาล้างอีก
มึงถือลูกไหนกูล้างไปสองลูกแล้วมึงอย่าเถียงมาดิไอ้เหี้ยไอ้สายยัดแม่มีลูกเดียว
นี่ลูกกลม
เหี้ยลูกเดียวทำบ่นนี่คุยไอ้ควายเอ้ย
ๆมั่วจังว่ามึงนี่ เสียงอะไรวะ
ฮะแมงมุมป่ะ โอ้ยยัดแม่แมงมุมเริ่มออกมาเต็มเลยนี่ขนาดแค่ลูกเดียวเองนะ ถ้าสองลูกมันจะเป็นไงวะ เหี้ยขนาดมันออกมาเยอะขนาดนี้
เริ่มไปได้ไงสองลูกลูกที่สองไง
ติดอะไรวะเนี่ย
เออ
เออไอ้เหี้ย
สงสัยว่าขอลองหน่อยแล้วกันเป็นไง
ไอ้ส้นตีน
โอ้โหไอ้สัตว์โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยเฮ้ย
หา
ขอโทษนะ
ได้
ตู้แอบเลยตู้แอบอยู่ไหนตู้แอบ
ขอโทษ ขอ
ปล่อยมันเล่น
โอ้ย
เอ๊ะ
คนเดียวไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยต้องกูต้องกูต้องกูเลย
ตู้แอบอยู่ไหน
งั้นก็หาทำพิธีกรรมเลยครับ
ตู้ตู้ ตู้ตู้จะตู้แล้วแอบ
ต้องกูโน้ตต้องกู
อย่าโผล่มาตรงตู้ได้สัตว์กูหลบเลย
โอ๊ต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 มันอยู่ชั้นล่างโอ๊ตขึ้นมาชั้นบนดิ
มันอยู่ชั้นล่าง
เออชั้นล่างไอสัตว์มันวิ่งมาชั้นล่าง
รอใคร
หายแล้วกู
รอใครสักคนโดนนะ
ขึ้น
ไม่งั้น
โอ้ย
ชั้นบนดิ
กูวิ่งออก
โน้ตไปหาโน้ตเร็ว โน้ต
ไม่โดน
โดน
ใครโดนแล้ว
แอบตู้ไว้ก่อน
ไล่ว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแมงมุมไข่ขโมยไข่
ไล่มาดิไล่มาดิ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหวิ่งผ่านหน้ากูเลย
โอ้ย
ผมโดนไล่พี่ผมวิ่งจุกอยู่
โอเค
เอาไม่ใช่โน้ตเหรอ
อ่ะ
สวยสวย
วันนั้นไม่ใช่โน้ตเหรอ
ไอ้ทิกเกอร์ เดี๋ยวพี่แอบต่อไป
ไม่ตอนนี้อยู่กับพี่โอ๊ตแล้วตอนนี้อยู่กับพี่โอ๊ตแล้วผมล่ากมาหาพี่โอ๊ตแล้ว
เอาชิบหายแล้ว
ต้องห่วงไม่ต้องห่วงพี่แอบต่อไป
เดี๋ยวโดน
ผมล่ากมาหาพี่โอ๊ตแล้ว
โอ๊ตถอยดิ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ไอโอ๊ตตาย
โอเคงั้นกูรอดแล้ว
ไม่กูตามมาแล้วโน้ต ตามมาแล้วโน้ต
กูบอกนะนี่ถ้าเกิดขึ้นในชีวิตจริงพวกเราสี่คนนะพวกมึงแม่งคบไม่ได้ไอ้เหี้ยกูบอกไว้
โน้ต โน้ตอย่าทิ้งโน้ต โน้ตอย่าทิ้งโน้ต
พี่ห้องกุญแจหมายเลขสอง
โน้ตตามแล้วโน้ต
เก็บมายังใครมีห้องกุญแจหมายเลขสองไหม
ไม่มีไม่มี เฮ้ยทำไมมันอยู่ใกล้กูยังวะ
โอ้
บาสมันอยู่ใกล้แล้วบาสกูเห็นเออ
มีห้องเกอร์พี่มีห้อง385
โห
ไอ้ใครวิ่งตรงกูวะไอ้เหี้ยเปิดไฟอยู่
สามแปด สามแปด
กูแอบตู้ แอบตู้ต่อ
ไอ้โอ๊ตมาไล่หลังอยู่เหรอ
กูจูอยู่กูจูอยู่
จุกหน้ามึงไอ้เหี้ยมึงหนีแทบเป็นแทบตายเลยหาตู้ดิหาตู้ดิ
มันวิ่งหากูอีกแล้ว
แอบตู้แล้วแอบตู้แล้ว
เฮ้ยโอ้ยที่กู
ไอ้เชี่ยมันอยู่กับผมไงพี่ไอ้ชิตายตายเลย
รอเลยไอ้เหี้ย
โอเคงั้นกูรอดแล้ว
เกอร์ โอเครอดแล้วรอดแล้วไอ้เกอร์มาแล้วเกอร์มาแล้ว
แม่ง ผมทิ้งไข่ไว้ข้างบนด้วย
ไข่ลูกเอ้ยแล้วรูปดาบเกอร์รูปดาบไม่มีตรงเนี้ย
ไข่ รูปดาบอยู่ข้างบน <chuckles> อยู่ข้างบนชั้นสองอ่ะ
ชั้นสองเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อใครไม่เฝ้าไข่เลยวะ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูชั้นสองให้
โอ้ยที่เจอ กูมาเลยไอ้สัตว์
กูยิงกูวิ่งประตู
เอ้ยนี่ผมเกิดตรงไหนไม่รู้อ่ะ
เกอร์ชั้นสองพี่ไม่เห็นเลยอะ
เอาไม่เห็นเหรอ
ชิบหายแล้ว
อยู่ห้อง
ใช่ใช่
เหี้ยลืมเอายามา
มันอยู่ชั้นล่างมันอยู่ชั้นล่างแล้วมั้ง
ห้องห้องข้างๆพี่ชูผมก่อนได้ไหม
พี่หายาอยู่
ยาอยู่ ในนั้น
ชั้นล่างเต็มเลยบ้าน
โอ้ยใครได้เก็บขึ้นมาเก็บสักอันเอขึ้นมา
ห้องนี้เปล่าวะ
ต้องหาจากด้านบนอ่ะ
ไอ้สัตว์
ใครมียาใครก็ได้เอาเก็บยามาให้หน่อยถือคายฮิวไม่ใช่หรอก
มีด้านบนไหม
เอาพี่เจอไข่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ที่เกอร์ทำตกใช่ไหมรูปดาบ
ใช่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 
เหี้ยไม่อยู่กับกู ไปแปลงแล้วไปแล้ว
ใครมีห้องกุญแจชั้นสองวะ
ไม่มีไม่มี
ไม่ได้เก็บกุญแจเลย
มี
ไอโอ๊ตแล้วเงียบทำเหี้ยอะไรเนี่ย
สเตนวาบีลีฟ
เลขสองเหรอ
มันอยู่ ใช่ครับมันอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งเลยพี่
เออ
ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างชั้นหนึ่งอ่ะ
ข้างล่างชั้นหนึ่ง
มึงแค่ลงไปชั้นหนึ่งแล้วก็เดินหาแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย ก็เดี๋ยวพี่เอายาไปช่วย
เดี๋ยวรีบคลานลงมาดีกว่า
ส่องเลย
ห้องไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุม
ไอ้มันขโมยไข่
มันขโมยไข่ไอ้แมงเหี้ย ไอ้ชาติหมา
แมงมุมเนี่ยเอาจริงไอ้ซากควย
<laughs> อะไรเนี่ย
ใครโดนนะ ใครโดน
กูว่ากูน่าจะโดนแน่เลยว่ะ
ไม่ใช่กูละกูหาที่แอบแป๊บ
โอ้ยเสียงมาใกล้กูมากเลย
ตู้อยู่ไหนตู้อยู่ไหน
โดนดีโน้ตกูขอก่อน
ไอ้กูเจอตู้ไอ้เหี้ยมา
<laughs> กูบอกอยู่ว่ากูขอ
เฮ้ยใครวิ่งตรงถ้ำอ่ะ
เกอ อยู่แถวพี่ไว้เกอเดี๋ยวพี่ไปช่วยเกออยู่ใกล้พี่ไหม
เฮ้ยมันไล่พี่โอ๊ตอยู่อ่ะมันไล่พี่โอ๊ตอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
อ้าวแล้วมันกลับมาละ
ไอ้โน้ตนะไอ้โน้ตไอ้โน้ตไอ้โน้ตเกออยู่ไหนเกอ
วนกลับมาละ วนกลับมาหาคนถือไฟ ใครอยู่กับผมอ่ะ
เกอถอยมาเกอถอยมาที่ห้องพี่อยู่ใกล้ๆเกอ
เอาไม่
มา
พี่มีคนชูผมแล้ว
ไอ้โอ๊ตอ่ะ โอเคอุ้ยเสียงใกล้กูเลยเสียงใกล้กูเลย
เสียงแม่งอยู่ไหนวะ
ใครมาแอบดูน้ำยี่อะไรมันอยู่แถวนี้โน้ต ไอ้โน้ตมันตามเราไปแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยมันโคตรน่ากลัวเลย
เราเริ่มเลยไหม
ไอ้โอ๊ตอย่าลืมไปเปิดห้องก่อนนะเว้ย
โอ้รู้สึกเหมือนเราจะมีหลายฟองแล้วอะตอนเนี้ย
ฮะ อืมสี่ฟอง
เฮ้ยอยู่ห้องพี่มันยังอยู่ห้องพี่ เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว
มีผ่านหน้ากูไปเลยไอ้สัตว์
โน้ตออกได้ไหมออกได้ยัง
โอเคหยิบ ไปทำแท่นพิธีเลยก็ได้พี่
ออกได้ยังออกดิ
คนละฟองเลยหยิบไปทำแท่นพิธีเลยครับ
เดี๋ยวต้องให้มันกัดใครสักคนหนึ่งก่อนอ่ะไม่นั้นมันไม่หยุดล่าเลยตอนเนี้ย
โอเคครับ
เก็บไปคนละฟองนะ
ไปวัดอาสาเลย
วิ่งนะโน้ตวิ่งแล้ว
ไปคนละฟอง
กูว่าตรงกู
ใครโดนไล่อยู่
ว่าตรงกู
ร้อยผมตอกเรียบร้อย
กูเนี่ยเสียสละให้พวกมึงไอ้เหี้ย
สุดยอดสุดยอดเลยบาส
เยี่ยมมากน้อง
สุดยอด
เยี่ยมมากน้องชาย
กูถามไปโน้ตว่าออกไปได้ยังแม่งเงียบเลยไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าออกแล้ว โอ้ย
ไม่รู้แหละกูแอบไว้ก่อนอ่ะ
บังเกอร์เราหรือเปล่า
กู
บังเกอร์อยู่ไหน
บอกนะพวกมึ
ผมไม่นี่ผมมาล้างน้ำล้างไข่อยู่เนี่ย
งแม่งคบไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงฟังไว้พวกมึงแม่งคบไม่ได้ไอ้เหี้ย
ใครถือไข่นาฬิกาพี่ต้องหาผมจำไม่ได้ว่ะอันนี้ห้องสองอยู่นี่ห้องสองอยู่นี่
นะ เฮ้ยเสียงแล้ว
เฮ้ยพี่ตรงถ้ำโอ้โหตรงถ้ำไอ้เชี่ย
ห้องนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ำหลังออนเซ็นนะทุกคนใครมาได้มั่ง
เอา
นั่นแหละเดี๋ยวเฝ้าไข่ไว้ให้
เอา
ไอ้โน้ตมาก็ได้โน้ตอยู่ใกล้ผมสุดแล้ว
อ๋อโอเคโอเคห้องเดิมไม่เป็นไร
ห้องเสื้อมันเหรอ
โน้ตมาก็ได้
อ๋อนี่ไง
โน้ตถือยามาห้อง
นะ
ห้องนาฬิกา
ไอ้หลังออนเซ็นน่ะในถ้ำอ่ะ
อันเนี้ยทำพิธีได้ห้องนาฬิกา
ปลอดภัยโน้ตปลอดภัย
ทำไหนไว้ไอ้เหี้ย
ทำเลยเหรอ
อย่าเพิ่งทำก็ได้พี่รอก่อน
มาเลยโน้ตมาเลยปลอดภัยเชื่อกูปลอดภัยเชื่อกู
ฮะ
อย่าเพิ่งทำพี่รอก่อน
เออมึงไม่รู้เรื่องเดี๋ยวตีเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกู
กูถามไง
เฝ้าไข่ไว้ให้
มึงไม่เห็นตัวอย่างอ่ะเป็นไงซนแล้วเป็นยังไงเห็นไหม
เออตัวอย่างอย่างมึงไง รู้ซึ้งเลยเหี้ย
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
ข้างหลังเราข้างหลังเราพี่บาส <chuckles>
ใช่เหรอเฮ้ยเกอร์แล้วไม่บอกหรอกเกอร์โอ้โหแม่งวิ่งช้าด้วย
ใช่ใช่ <laughs>
ว่ากูโดนลากแน่เลยกูดูทรงแล้ว เฮ้ยทำไมกูวิ่งช้าสุดในกลุ่มอ่ะไอ้เหี้ย
อันนี้ก็หยิบไข่ไปหยิบไข่ไปคนละฟอง
ล้างน้ำยัง เดี๋ยวพี่ล้างเดี๋ยวพี่ล้างพี่ล้างเอาล้างยังเนี่ย
ล้างหมดแล้วพี่
เอาแล้ว
มาแล้วเหรอ
หยิบไปเลย
ไข่ใครไข่มันไป
ตีลูกเลย
แมงมุมมันสตันไม่ได้ด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วมันอยู่ไหน
นำน้องชาย ต้อง
เจ็บไหม
เส้นไหว้ที่ไหน
มันจะมีศาลเจ้าอ่ะแล้วมันก็จะมีรูปสัญลักษณ์บอกอะว่าอันไหนเป็นอันไหนอ่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
มาละ
กูกลับเลยเจ็บแม่งวิ่งตัดหน้ากูเลยวิ่งตัดหน้ากูเลยเมื่อกี้
กูกระโดดแล้วเนี่ย
ไปเรียบรถไป
พี่ระวังนะแมงมุมมันสร้างใยกันทางเราได้นะ
มาแล้วเฮีย
เชี่ย
เฮ้ยโดนวิ่งตามมาด้วยเหรอ
อยู่ไหนมันอยู่ไหนชั้นสองเหรอ
ชั้นล่าง
โอ้ยยูแอบนี่รอคุยไหม
โน้ต
นี่ไง
เฮียทางการที่หมาย
ไอ้เหี้ยมันมาหาเราพี่มันมาหาเรา
ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นหนึ่งใครเปิดไฟแถวชั้นหนึ่งอ่ะ
พี่โน้ตพี่โน้ตพี่โน้ตไอ้เหี้ยพี่โน้ต
สองยูสองยูช่วยด้วยช่วยสองหน่อย
พี่โน้ตหนีพี่โน้ตวิ่งเลยพี่โน้ตหนีเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
วิ่ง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 
เฮียทางตันน่ะ
กูหาตู้ก่อนตอนนี้กูหาตู้ก่อน
วิ่ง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  วิ่งไปไปไป
ไปแล้ว
เอาเลย
กูโดนแน่เลย
ไม่ใช่มึงโดนแน่ไอ้เนี่ย
มาแล้ว
เอาเร็วเร็วเลยสู้มันสู้มันโอ้ยสู้มันให้มันกัดคอทีดิให้มันกัดคอทีให้มันกัดคอที ให้มันกัดคอที
กูไปแล้วจ้า
ฉันจะเป็นผู้ไม่เคยตาย เออใครเจอ
ไอ้เหี้ยวิ่งหมด
โดนอะไรวะ
สัญลักษณ์ใครเจอสัญลักษณ์รูปตาบอกนะ
เฮ้ยใครจีวะแถวกูอะใครจีวะนี่
สัญลักษณ์อะไรนะพี่
รูปตาตาแล้วมีเลือดไหลอ่ะ
อ๋อมันอยู่ข้างล่างชั้นหนึ่ง
เฮ้ยไอ้แล้วรูปแพ้รูปแพ้
โอเค เราเดี๋ยวเรามีใครตายเดี๋ยวเรามีใคร
แพะแพะ
เฮ้ย
ตายก่อนไม่กล้าเดิน
เชื่อว่าตกใจหมดเลย
เอา
เอากูแอบดีรอเฮียอะไรอย่างงี้
ใครโดนวะ
มึงละกูแอบก่อน
ไม่ใครโดนเดี๋ยว
มันกำลังออกชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งตรงผม
อยากได้กุญแจห้องเก็บของจังเลยอ่ะ
หาไม่เจอเลยตอนเนี้ย อุ้ยมันวิ่งเชี่ยโคตรดัง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้คนเหนื่อย
ไม่กล้าไปอ่ะต้องรอมีใครตายก่อน
เล่น คุณเล่นยังเหนื่อยเลย
กูวิ่งเหนื่อยเลยเนี่ย
โอ้แปลมันแดงทีดิโอ้ยวิ่งผ่านหน้าไปเลย ไอ้เหี้ยโอ้ยวิ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
เออนี่
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันโผล่เฮ้ย
พี่โน้ตพี่โน้ตอยู่ไหน
ไอ้
กด
ไอ้หมาไอ้เหี้ย
ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างตรงหน้าถ้ำอ่ะมันมี
ไม่ใช่ไอ้ โอ้ไอ้เกอร์ไอ้ไม่ใช่ไอ้โน้ตมันเปิดตู้มันเปิดตู้ได้
อ้าวเหรอ อ๋อแต่ถ้าเราแอบแล้วมันเห็นน่ะมันก็รู้แล้วว่าเราอยู่ในตู้
ไหนสัญลักษณ์อะไร
เชี่ยมันเปิดตู้ได้ไอ้เหี้ยแมงมุมเหี้ย
ไหนวะ ตรงหน้าถ้ำอยู่ไหนอะ
ไอสัตว์ speedrun เลยแถวกูไอ้เหี้ย
อยู่ไหน
เจอใครเขากว้างอ่ะ
พี่อยู่ชั้นล่างเนี่ยวิ่งวิ่งวนอยู่เนี่ย
โอ้ย
นี่ไงดวงตาไม่ใช่เหรอเนี่ยดวงตาเนี่ย
ฉัน ทุกคนเพื่อน
เออนี่แหละนี่แหละ
ที่ดวงตาเหรอ
ๆอยู่ไหนกัน
ใช่ใช่
แล้วเขากวาง
อยู่ไหนกันเพื่อนๆเพื่อนๆอยู่
เฮ้ยมันรูปหน้าคนและกวาง
หน้าคนแล้วกวาง
ไหนกัน
ต้องวิ่งหาว่ะเดี๋ยวผมไปช่วยพี่บาสก่อน
ใครก็ได้ เอลดีไอ้เหี้ย
โหเผาเลยเหรอพี่ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครเผาวะรีบจังวะไอ้เหี้ย
เอาเลยไม่รอละ
ไม่ใช่กูโคตรนึงอ่ะ
กูขอให้มันโดนไอ้เหี้ย
ไม่โดนไว้เพราะกูมี ต
มีอะไร
ู้
ตู้เดี๋ยวมันก็เปิดมาหามึงเหมือนกู ขนาดกูโดน5 ฟองมันยังเปิดมาจ้าเอ๋กูในตู้เลย
ไอพี่บาสผมขอตู้นี้นะ
เกอร์เกอร์
เสียงมันมาเหมือนมาหากูอ่ะ
เกอร์ โอ้โหเกอร์ดีนะแม่งห้องนี้มีตู้หนึ่ง
โอ้ยมาเลยไอ้เหี้ย
เกอร์อย่างนั้นไม่ต้องชุบก็ได้นะทีหลัง โอ้ยเหี้ย โอ้สวรรค์สวรรค์สวรรค์ กูขอ เฮ้ยถ้าไม่มีทางแล้วมัน
วิ่งมาเลย
เหี้ยโอ้ตายหาแน่เลยโน้ตไอ้เนี่ย อยู่ที่อยู่ที่โอ๊ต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 
โอ๊ตเวลาละโอ๊ต
ไอ้เหี้ยโอ๊ตจุก
ไอ้เหี้ยไปใช้กูหมด
โอ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมเต็มเลยตรงไอ้โอ๊ต
เรียบร้อย
ไอ้ไปออกนะ
เอาเลย
ไปเอา
ทำงานทำงาน
ไอ้เหี้ยไปใช้หมด
ชั้นล่างใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจอสัญลักษณ์
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน
รูป ที่จับเวลานาฬิกาทรายนาฬิกาทราย
เออเออเอามาเลยเอามาวางเลยครับ
เจอนาฬิกาทรายไม่หมายถึงพี่เจสันเก้านาฬิกาทราย
ไอ้โอ๊ตอยู่ไหนอะ
กูยังเอาไม่ได้
นี่มันข้ามไวมาก
สวยน้องไปเลยตู้
น้องก็บอกว่ามันยากแล้วนะคือเคลียร์ quest นี่ได้คือสุดยอดอ่ะ
โอ้อยู่นี่อยู่นี่ มันวิ่งผ่านหน้าเราไปเมื่อกี้เห็นปะ
แต่ผมเล่นกับพี่แบงค์ที่เก่งนี่คือแบบ
มาไม่รู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยแมงมุมด้านหลัง
กว่าจะผ่านนะ
โอ้ช่วยหน่อยดิแมงมุมกัดกูเนี่ยไอ้เหี้ย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ไม่ได้ไฟฉายใครคนหนึ่งจะหมดไม่ได้
ไปไปไป
โอ้โหแมงมุมมันขโมยไข่นะ
ไปไปหายา ใช่ใช่ใช่มันเกิดแถวไข่รัวๆเลยอะ ไข่เผาไข่เผาอ้าวไม่ใช่
ไอ้สัส
<laughs> คนตายเลยไม่ใช่
ใครโดน
ในตู้เลยมั้ย
ไข่เผา
มันมาว่ะ
ก็กูบอกโน้ตแล้วมันเอายันในตู้แล้วหลังๆอ่ะ ไอ้เหี้ย
พี่โน้ตมีไข่ไหม
ไม่มีไม่มีเผาไปแล้ว
ไอ้เหี้ยผีโมเอะไอ้สัตว์
เอานี่ไงไข่ลูกแพ้เนี่ยมันหลุดออกมาเนี่ย
โน้ต ไม่พี่ไป drop อ๋อมันเก็บมามันเก็บมา
เนี่ยใช่ใช่นี่นี่
ก็เก็บยาเดี๋ยวพี่ลูกไอ้ลูกแพ้อยู่ไหนวะ
ผมมีไข่มาเยอะเลยว่ะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเองยาวะเนี่ย
แพ้นี่
ไม่แพ้อยู่ไหนอะชั้นสองอ่ะ
ชั้นสองมั้งแต่ห้องเก็บของยังไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้ โหแมงมุมเต็มเลยเหี้ย
อยากได้กุญแจห้อง
เฮ้ยเสียงอะไรมา
เออเจอละ
โอเคเย็ดแม่ตรงกูเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยใครวิ่งมา
ผมจองห้องก่อนพี่ผมขอจองตู้ก่อน <chuckles>
ว่ากูโดนแน่เลยกูดูทรงอะไรเหี้ย มันเกิดแถว
เอาพี่โน้ตล้ม
ใครโดนเนาะ ไอ้โน้ตเหรอ
ใครอยู่ข้างกูวะ ใครอยู่ข้างกูวะ
คือพี่โน้ตน่ะดิ
โน้ตโดนเหรอ
พี่โน้ตข้ามไปข้างล่างได้ไหม
เดี๋ยวนะมันล่าอยู่มันล่าอยู่มันล่าอยู่ ชั้นสองอยู่ชั้นสอง
ใช่เหรอ
เออเนี่ยวิ่งอยู่ข้างขวา
เหี้ยเอ้ยกูลงข้างล่างแล้วนี่
เฮ้ยใครตรงนี้นี่ไอ้โน้ตเหรอ
โอ้โห แล้วใครไปแอบใกล้กันเลยวะชิดกันเลย
กูโดนแน่เลยทีนี้
รอดู
โน้ตนี่โน้ตใช่ไหมโน้ต
สองคนนี้ต้องมีใครคนโดนสวบอ่ะ
โน้ตอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปเก็บยากูวางยาไว้ชั้นหนึ่งเดี๋ยวไปเก็บให้ อยู่แถวบันไดเอง มันต้องเปิดตู้
โอ้ไอ้เกอร์อยู่นี่ไอ้บาสอยู่นี่ซ้ายขวาซ้ายขวา
โอ๊ตไปเก็บยามาช่วย
มันวิ่ง
โอเคไปได้ไป
ไอ้เหี้ย ลากกูมาแล้ว
ไหนว่ายาไว้ตรงไหนแล้ววะ เชี่ย
ไอ้บาสมีอะไรเดินตามอูดตูดเองอ่ะ
เออช่างหัวมันให้มันตามมือ
ที่กูนะกูเก็บไว้อยู่
เดี๋ยวเอาไข่ไปเก็บก่อนไอ้เหี้ยเอายามาช่วยเพื่อนก่อน
ไข่รูปดาบผมหาไม่เจอเลยว่ะ แต่เจอไข่ที่ยังไม่ได้ล้างอยู่ห้องเก็บของด้วย
โอ้ยเหี้ยแมงมุมเต็มหมดเลยห้องนี้
ใช่มันเริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ
ศาลเจ้าไม้กางเขน
โน้ตมาแล้วโน้ตมาแล้วลงมาชั้นล่างได้ไหม
พี่โน้ตข้ามไปชั้นล่างเลยพี่
ไม่รู้ทางไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนแมงมุมแดก
โห
โอ้ยแมงมุมเต็มเลยเฮียอ๋อโดนแมงมุมกัดไอสัตว์ยูวีไม่เต็ม
ใกล้ๆคนเดียวแล้วน้อง
อุ้ยเสียงเกมดังจัดเลยอะ
เอาดีๆโอ้โหไหนดิทุกคนเลย
เนี่ยมัน
ไม่ตรงพี่ชั้นหนึ่งอะไอห้องน้ำเรียวกังอะที่มันทะลุได้อะเนี่ยพี่อยู่ตรงเนี้ยข้างยาเลยตอนเนี้ย
ตายอยู่
พี่โดนแมงมุมกัดเฉย
เอา เพิ่มข้างอยู่แล้วเฮีย
พี่อยู่ใกล้ยาเหมือนกัน
ตายครับ ตายหมดแล้ว
เกอร์ตายอะเกอร์ตายอะ
นี่อยู่ในห้องน้ำ
ตายแล้วครับพี่
อยู่ในห้องน้ำอยู่ที่ล้างวะ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วมึงฟังไม่เอาเลย
ตายหมดแล้ว
มันจับเราตอกแล้ว มันจับเราตอกแล้วครับ
ไปไปไป ไปไปเรารู้แล้วว่ามันต่อโหดมากโอเคเรารู้แค่ว่ามันโหดเราเล่นดีๆแล้วนะเล่นดีๆนะไปไป ไปไป
ร้อยโดนลูกมาตอกด้วยครับ
ไอ้เหี้ยยัดแม่ตัวเดียวก็เจ็บแล้วไอ้สัตว์โดนเป็นร้อยเลยคราวนี้ โดนตอกยำลำไส้อะ โอเคไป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 แล้วเราก็รู้แล้วว่าเราเล่นเหี้ยๆจะเป็นอย่างนี้นะ โอเค
ไอ้เหี้ยเหรอ